สวัสดีชาวโลกครับ อยู่มหิดลศาลายา งาน MU Charity Run 2026 ครับ ด้วยความที่วันนี้ไกลบ้านนะฮะ ก็เลยเอาสัมภาระมาด้วย เดี๋ยวต้องหาที่ฝากของก่อน
ครับเชิญลงด้านนี้เลยนะครับ ตอนนี้นักวิ่งน่าจะพร้อมแล้วตอนนี้
ครับฝากของครับผม
อย่างที่เราบอกไปว่าก่อนที่จะออกกำลังกายหรือแข่งขันอะไรเนี่ย การเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับแบบนี้
ชื่อ เขากำลังวอร์มฮะ ผมก็วอร์มตามอัตภาพของผมแถวนี้แล้วกันเนาะ
ตอนนี้กำลังพยายามยืดกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายนะครับ
จริงด้วย คือไม่มีเช็คเนาะ
เดี๋ยว staff เดินหน้ากระดานผ่านเลยนะครับ
ดังนั้นต้องเช็คอิน
เพราะวิ่งเขาชูมือรออยู่นะครับ staff
ต้องเช็คอิน
ชูมือเลยนะครับ staff มา staff มาเลยครับ
เช็คอิน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
กับ
เช็คอินหลายท่านเลยค่ะเรียนเชิญ staff นะ โอเคดีมากค่ะ เดี๋ยวท่าน
ทางเนี่ยท่านพอทราบแล้ว แต่จะบอกนิดนึงว่ามันจะมีหลังเต่าอยู่ในบางจุดนะครับ จะมีหลังเต่าเพราะฉะนั้น
เอาละระยะแรก 10.5 วันนี้ผู้ใดจะคว้าถ้วยนะคะไปครอบครอง
เราลุ้นกันทุกปี
ใช่
ลุ้นกันทุก 5 4 3 2 1 ไป
1
ไปแล้วครับ 10.5 กิโลเมตร
วิ่งไปเลย
ไปครับไป
มา
และในระยะต่อไปนะครับ 5 กิโลเมตร 5 กิโลเมตรนะครับ หลังจากนี้ 5 นาทีนะครับ 5 นาที
โอ้คนมาร่วมเยอะมาก
เอ๊ะ
สู้ๆนะ
สวัสดีครับสู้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 ไปแล้วครับ 10.5 นะครับ ใครยังไม่ได้เช็คอินที่ bib วิ่งเข้ามาแล้วก็ให้น้อง staff เช็คได้นะครับ ใครยังไม่เช็คครับขีดเลยขีดเลย
อันนี้94 80ครับ เกาะกลุ่ม80นะ เลี้ยวครับ Pacer 70เกาะเขา อันนี้เลี้ยว ไปตรงคอนโดนะฮะ โอ้ผู้นำ กลับตัวมาแล้ว ตัวจ้า เลี้ยวกันอีกรอบจ้ะ อันนู้น pacer 1 ชั่วโมง ไม่น่าจะแซงได้ กลับตัวครับ อันนี้ ทีม5 กิโลนะครับ ทางเบียด ไปไหนเนี่ย เลี้ยวซ้ายจ้า Heart rate โซน 5ฮะ เดี๋ยวเบาลงหน่อยเนาะ อ๋อ 5K ไม่ได้อ้อมแบบเรา เดี๋ยวเขาไปเข้า สวนสิริรุกขชาติเนาะสวนสมุนไพร ผมไม่ได้เข้า10 โล
สวัสดีชาวโลก Steady, steady,
ข้างหน้ามี station น้ำ
Steady, steady progress. ก้าวไม่ต้องไว
เข้าน้ำหน่อยครับ
ไปอย่างมั่นคง Step by step, one by one, ต้วมเตี้ยม
เปิดขวดให้แล้ว
We are one. Step by step,
เยี่ยมเลย
one by one,
โอเค
We are
ตอนนี้ 2.4 โล โค้งกันอีกครับ กลับเข้าสู่ถนนหลักครับ อันนี้ 3 โลไหม
Slow, steady, oh, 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 oh.
ไป
Slow, steady, oh, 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 oh.
เดี๋ยวข้างหน้าหน้ามอ
Steady, oh, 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 oh.
3 กิโลแล้วครับ
Slow.
เดี๋ยวข้างหน้า เลี้ยวขวา ผ่านด้านหน้ามอ
Slow, steady.
ไป โอ้ยพระเดชส้มจีเลย
Steady, steady progress.
4 ปลายนะฮะ โซน
ก้าวไม่ต้อง
โอ้ เดินบ้างเนาะ
ไปอย่างมั่นคง
อันนี้ประตูใหญ่เนาะ
เช้า
ตึกอธิการ ก็เดี๋ยวต้องผ่านมาอีกรอบ มีน้ำอีก station หนึ่ง ยังไม่เอาแล้วกัน ไปก่อน ต้วมเตี้ยมไปกันต่อ เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา แล้วเดี๋ยวก็ไปอ้อมตรงสิทธาคาร อ้าวป้ายอีก1 กิโลเข้าเส้นชัย ก็ถูกฮะแต่เราต้องวนอีกรอบ ตอนนี้ครบ4นะ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วไปต่อ มาสิทธาคารครับ ข้างหน้ากลับตัว เดี๋ยวเลยตากล้องค่อยอู้นะ เว้นระยะห่าง โอเค อู้ได้ แดงแจ๋ 4.4 โลครับ ฟ้าสว่างไล่มาแล้วจ้า ไป มี station น้ำครับ โอเค
สวัสดีชาวโลก
4.7 โล
เช้านี้อากาศดีจังเลยครับ ผมตื่นมาพร้อมรอยยิ้ม ไม่ต้องรีบเร่ง
น้องเขาเปิดขวดให้แล้วนะครับ
เริ่มก้าวไปก็พอแล้ว
เปิดแบบหลวมๆ
The sun is shining bright.
3
Everything feels so
5 โลมั้งเลี้ยวซ้ายเข้าสวนสมุนไพร 10 โลตรงไปนะฮะ
my own way in this beautiful day. No need to rush the time.
10 โลตรงไปครับ
ไม่ต้องไวไปอย่างมั่นคง Slow pace, steady progress, growing in
แล้วก็วิ่งอีกรอบหนึ่ง ข้างหน้านี่คือ checkpoint นะฮะหนังยาง ประมาณ 32 นาที 5 โลนะฮะ แต่รอบ 2 น่าจะเดินเยอะนะ 10K วนเข้าขวา ไป
ตัวเล็กตัวเล็กสุดยอดมากเลย เยี่ยมมาก
บายบายเส้นชัย
เก่งมากครับ สีฟ้านะครับผมสีฟ้าสุดยอดไปเลย
อ้าวมีน้ำ โอเค เข้าขวา
10.5 เยอะมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับ
พกไว้ก่อนอุ่นใจกว่า
3 กิโลก็มาเยอะเช่นเดียว
5.4 ทั้งหมดคือ 10.5 เนาะ เหลืออีก5 โล MU Lake นะฮะ สมัยผมเรียนที่นี่ ถนนที่นี่ยังไม่ค่อยกว้างนะฮะแถวนี้ก็คือ หนองน้ำป่าหญ้าธรรมดา ก็ มันผ่านมา เกือบ30 ปีแล้วครับ เนาะศิษย์เก่ามหิดลฮะตรีโทเอก ไปกันต่อครับเดี๋ยวเราต้องวนมาตรงนี้อุ้ยรถ
<laughs>
โค้งจ้า เดินบ้างนะครับ เหนื่อย เดี๋ยวต้องเลี้ยว ซ้ายไปอีกนะ ตอนนี้ประมาณ 5.9 แค่ครึ่งทางมานิดเดียวเอง เข้าไปโซน3โซน4เนาะ โซน2ไม่ได้จริงๆ ไปครับ ปรับตัวครับ กลับกันกี่รอบ แล้วเดี๋ยวต้องกลับไปวงเวียนเมื่อกี้อีกนะ เดี๋ยวข้างหน้านี้เราต้อง เลี้ยวขวา ไปกลับตัวที่วงเวียนนะครับ แล้วก็กลับมาตรงนี้ โอ้ย ขอลัดไปหน่อยได้ไหม ไม่ได้นะฮะ เดินหน่อยครับ ลัดไม่ได้แต่เดินได้ครับ ลืมกินเจล กินเจลหน่อย70ไปแล้ว มา กลับตัวครับ สีเขียว ขอบคุณครับ เปลี่ยนโหมดกล้องเป็นโหมดปกติแล้วนะครับ ฟ้าสว่างแล้ว ข้างหน้าทางเบี่ยงครับ โอเค บริการน้ำนะฮะ อยู่หน้าคณะพยาบาลรามา
โต๊ะ 2 โต๊ะ 3 เลยครับ
ฮึบ 8 กิโลแล้วครับ ข้างหน้าคณะวิศวะ เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปหน้ามอ ไปอีก2 โลครึ่งเท่านั้นครับ
สองมองโลกมองไม่ ต้วมเตี้ยมสบายใจไหมรีบไปไหนเลย
ไม่จัง
Step one, step two, everything is new.
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
Walking with you in the morning dew. ชีวิตเราก้าวไม่ต้องไวไปอย่างมั่นคง
วิ่งขึ้นบนฟุตบาท
Steady progress, happy and strong. ช้า
โอเค
แต่ถึง sure.
หน้ามออีกครั้งหนึ่งครับ โอ้สวยสวย หน้าตึกอธิการครับ ไมโครโฟนไม่ติดนะ
ต้ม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 เตรียม
น้องกำลังเคลื่อนย้ายโต๊ะน้ำนะครับ
ต้ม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 เตี้ยมต้มเตียมวิ่งไปช้าช้าไม่รีบไม่ร้อน
เลี้ยวขวาครับ
One step,
อีก 2 กิโล
two steps, so slow. Turtle power, happy hour. ก้าวไม่ต้องไวไปอย่างมั่นคง Slow and steady, let's go ก้าวไม่ต้องไวแต่อย่างมั่นคง Slow but you don't you know
ต้องข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ
นะจ๊ะ Slow steady ต้วมเตี้ยม
ตากล้องอยู่นี่อุ้ย ไป9 กิโลแล้วครับ อีกโลครึ่ง โอ้ นะครับ เลี้ยวซ้ายกัน ชิดขวา โอ้ ฮึบฮึบ ด้านโน้น pacer 70ครับ
สวัสดีชาวโลกก้าวสั้นๆค่อยไกลไปไม่ต้องรีบไม่ต้องไวตามใจฉันตามจังหวะใจ
บ๊ายบาย เราต้องไปต่อครับ มาครับ ครับตู้
One step at a time, feeling good, feeling fine. My own pace, my own rhyme, just me and the sunshine. ชีวิตเราก้าวไม่ลงไหลไปอย่างมั่นคง
โซน4 ไป
Steady progress แม้จะช้าแต่จะไปให้ถึง I'll make
เดี๋ยวข้างหน้าเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าเส้นชัยแล้วครับ
finish line.
ใกล้ถึงแล้วครับ ทิ้งขยะกันหน่อย
ต้วมเตี้ยมแต่ไม่หยุด
โอ้ยเชือกรองเท้าหลุด
Slow runner never stop ก้าวไปก้าวไป
500 เมตรสุดท้ายครับ
ชีวิตเราก้าวไม่ลงไหวไปอย่างมั่นคง
ด้านหน้าสิทธาคาร
Steady progress แม้จะช้าแต่จะไปให้ถึง I'll make it finish line.
สมัยก่อน สวนสิรีไม่ได้สวยอย่างนี้เนาะ ก็สวยอะแต่ไม่ได้ขนาดนี้ แล้วก็ สมัยเรียนปี 3 ปี 4 ต้องมา
ต้นเตรียมไปเชียงราย
ดูสมุนไพรฮะ เภสัชเขาให้เรียนสมุนไพร เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ มีวิชาปรุงยาวิชาสมุนไพรนะฮะ แต่ผมไม่อินเลย <laughs> แดดไล่หลังมาแล้วนะฮะไปกันซะหน่อย จอกเบาๆนะครับ โอ้มีชมพูพันทิพย์ด้วยนะฮะ แต่ว่าโรยแล้ว ข้างหน้านี่คือ5 กิโลนะฮะ ออกมาเจอกัน ไปเส้นชัยครับ
ต้องไว้ไปอย่างมั่นคง เส้นชัยข้างหน้า แม้จะช้าแต่จะไปให้ถึง From the table to the trail, from the street to the gym, exploring the world from the air to the rim. Healthy and happy, zero NCDs
1 ชั่วโมง
เห็นไหมคนออกกำลังกายหน้าตาสดชื่นนะคะ
13 ครับ
บางคนมา
สดชื่นอยู่ใช่ไหม
สดชื่นจ้า บางคนมารุ่นอายุ40แต่หน้าเหมือน20เลยอ่ะ โอ้หน้าแบบสดใสอ่ะ
เป็นเพราะว่าดื่มคอลลาเจนของเรา
ก็อาจจะด้วยค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายก็ทำให้เราร่างกายดีอย่างที่น้องสีโบบอกว่าสุขภาพดี
หยุด สวยเลย
อ่า น่ารักอ่ะเฮ้ยแสดงว่าตั้งแต่แล้วพิธีกรพูดกับน้อง
ฮัลโหลอยู่โอ้
เหนื่อย
เหนื่อย
อยู่ในช่องด้วย
เหนื่อยเดินยับเลย
อ๋อเหรอ
อะไรน่าสนใจบ้างของกิน
มีปลาต้องโกเนี่ย แต่ว่าคิวยาวมาก
ใช่ใช่ใช่เห็นคนถือเป็นกองเลย
คิวยาวมาก
ก็
ช่วยเรานะคะ
จบ season ของผมแล้วนะ คนอื่นเขาอาจจะจบ season กันช่วง ATM อะไรกันตรงนั้นเพราะผมมาจบตอนนี้นะฮะแต่ว่าหลังปีใหม่มาเนี่ยอ่อนซ้อมมากๆเลยนะคะวิ่งไม่ดีเลยอากาศก็ร้อนนะฮะ ผมจะ กลับมาอีกครั้งกับคลิปวิ่ง3 พฤษภาคมเลยนะเพราะว่ามีนาเมษาไม่มีอีเวนท์ที่พร้อมจะลงนะครับ
นักกีฬาหญิงนะครับ bib
อ๋อขอบคุณครับ
0593 นะครับนักกีฬาหญิงนะครับ
คอลลาเจนเหรอ
รุ่น 40 ถึง 49 ปีนะครับผม
อ๋อจุดถ่ายภาพพิกซ์มี
bib 0593 นะครับ
มาทั้งทีถ่ายรูปกันหน่อยนะครับเดพัทนะครับ
รบกวนมาที่จุด มาจะพักโปรด้านนี้ก่อนได้นะครับหยิบได้เลยครับพี่
โชคดีมีชัยค่ะดวงดีเฮงเฮงดวงดีเฮงเฮง35 บาทสอง
ไปเอาของที่ฝากกัน ฉันฝากตรงไหนวะตรงนู้นดิ ฉันต้องเดินตัดเส้นชัยเขาเหรอ
15 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่อยละเลาะ ไป
แก้วสแตนลีย์ก็มี กระทะไฟฟ้าก็มา
มีเกม
เตาหมูกระทะก็มี 35 บาท
มีแจกต้นไม้ มีบูธสปอนเซอร์ ขายของ ถ้าคิวยาวก็ไม่กินเนาะ <laughs> ไผ่ทองแล้วกันนะ น้ำเปล่า ไปเอาของแล้วก็กลับบ้านกันเถอะ